สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับ KimsueChannel เหมือนเดิม อยู่กับเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า raise a sogga Water ซึ่งชื่อว่า Raise a อะไรก็แล้วแต่ มันก็ย่อมเป็นเกมที่เลี้ยงสัตว์อีกแล้วนั่นเอง เป็นการเลี้ยงแมวนั่นเองครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้ามาเล่นไอ้เจ้าเกมเลี้ยงแมวตัวนี้กันดีกว่า เข้ามาแล้วครับผมโย่นี่ครับแมวของเราเจ้า sogga สุดโหด โอเคหน้าเหมือนเสือเลย อืมนี่แมวหรือเสือนี่ การเล่นก็เดิมๆครับ <laughs> การคลิกนะ คลิกเข้าไปครับ คลิกให้เมาส์พังไป อะไรก่อนอื่นเรามาดู รอบๆก่อน
Okay.
อ๋อ นี่คือการ support เขานะครับ ก็มีให้เติม Robux สิบห้า ห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ ก็คือการ support เนาะในแมวต่างๆที่เขาได้ทำการสร้างขึ้นมา เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูความหิวมันก่อนมันเท่าไหร่มันจะเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวเรามาดูอาหารก่อนว่าเท่าไหร่ สามสิบบาทเนี่ยอาหาร โอเค รีบๆเก็บเงินก่อนนะไม่ตาย งั้นเดี๋ยวเราค่อยไปสำรวจห้องกัน อืม ตัวนี้น่าจะเลี้ยงยากเอาการนะทุกคน โอเค สองบาท เอามา เอามา เรียบร้อย ได้ละ ซื้ออาหารก่อน เปิดซื้อมาเลยครับ cat food cat food ไหนไหนไหนอ๋อให้อาหารตรงนี้ โอเค ปึ๊บ เรามาสำรวจห้องกันได้ละ อืม ก็จะเป็น เอ่อกรอบรูปต่างๆนะที่เขาสร้างเกมพวกแมวขึ้นมาเนี่ย ก็มี floppa ไม่แน่ใจว่าคนสร้างเดียวกันไหมนะครับ ไม่แน่อาจจะก๊อปกันมาก็ได้นะ แต่ว่าได้ข่าวว่าเร็วๆนี้จะมี raise a floppa map ที่สองนะครับ เนื่องจาก
Surprise, motherfucker.
เห็นมาแว่วๆนะครับ ไม่รู้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูกันต่อไป เอาล่ะนี่อะไรเอ่ย โจโจ้ floppa บิงกัส <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
Nope.
คุณทุกคนเห็นสิ่งที่แปลกปลอมในสามอันนี้ไหม คือเจ้านี่ครับ <laughs> เจ้าหมอนี่มันมาได้ไงวะเนี่ย โจโจ้เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราคลิกก่อนนะ เอาละสามารถซื้อ sogga คูณสอง cat มูลค่าร้อย ร้อยเหรียญเอาละเอาละ คูณสองแล้วไหนดูซิปึ๊บเก็บ อ่าจากสองบาท เออจากหนึ่งบาทไปสองบาท <laughs> โอ้คุ้มไปเนี่ย ต่อไปเราจะซื้อสามร้อยนะ cat food นะ เหมือนกับว่าเราจะไม่ต้องเติมอาหารให้มันแล้วหรือเปล่า มันจะเติมเองอัตโนมัติเปล่า ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวรอดู อ๋อ ทุกคนที่เราซื้อหนึ่งร้อยมาเนี่ย มันจะเป็นผ้าคลุมมันใช่ไหมเนี่ย เหมือนพ่อมดเลยอ่ะ มีทรงมีโซ่ด้วย โอ้โห เรียกว่า ฮอตจัดแล้วดูดูดูมันกระโดดได้ด้วยเหรอ เจ้าแมวของเราเนี่ย โคตรดีด เรียกว่าดีดจัด โอ้ my god what the ตอนนี้น้องของเราก็อายุหนึ่งขวบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หรือว่ามันหนึ่งขวบอยู่แล้ววะ โอเคได้แล้วครับ cat food dispenser เอามาเลยไหนเอ่ย นี่มันจะเป็นเครื่องนี้ โอเค dispenser เขาจะเติมอาหารอัตโนมัติเว้ย เรียกว่าดีโคตรงั้นเมื่อเราไม่ต้อง เมื่อเราไม่ต้องการเติมเติมเติมอาหารใช่ไหมเราก็มีเวลาที่จะอ่านเจ้าเจ้านี่แล้วเดี๋ยวผมขออ่านแป๊บว่ามันมาทำอะไรได้
Okay.
เออประมาณว่ามันเป็นการอัปเดตของเขานะในเวอร์ชันนี้ หนึ่งจุดเจ็ด นะเขาบอกว่าเออแก้ไขความสามารถคุณสามารถใส่ตัวเลขเนี่ยติดลบในเครื่อง machine เนี่ยแล้วมันจะทำให้คุณได้เงินอัตอัตโนมัติโดยไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะประมาณนั้นนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรารอดูต่อไปแล้วกันเขาอาจจะใบ้อะไรก็ได้นะซึ่งตอนนี้เราไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราทำการฟาร์มต่อเร็วๆเลยแล้วกันเดี๋ยวเรามาเล่นให้จบเลยนะครับวันนี้ part เดียวจบๆไปเลยครับเพราะว่าเท่าที่ส่งสังเกตมาเนี่ยเออของเขาไม่ค่อยมีอะไรนะมีแค่ไม่กี่อย่างน่าจะเล่นจบได้โอเคครับแต่ขอฟาร์มก่อนนะเอาล่ะทุกคนตอนเนี้ยเรามีเงินอยู่ห้าร้อยเว้ยแล้วเราเดี๋ยวว่าเราไม่มีมีเนี่ย auto click กับเนี่ยไปด่านฟ้าได้ซึ่งผมว่าผมจะซื้อ auto click ก่อนนะห้าร้อยพอดีเพราะว่าถ้าเราซื้ออันนี้ก่อนแล้วก็ต้องมานั่งคลิกกันนี้ต่อเพื่อจะซื้ออันนี้งั้นเราซื้อ auto click เลยเพื่อให้มันทำการคลิกของมันเองเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาซื้ออันนี้ก่อนต่อไปก็จะเป็นนี้นะเป็นการเปิดชั้นชั้นลอยฟ้ามั้ยแปลว่าด่านฟ้านั้นเป็นน่าจะเป็นการขึ้นด่านฟ้าไปข้างบนนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ามันจะใช่หรือเปล่าโอเคแล้วไอ้หมอนี่เป็นใครวะเนี่ยเอาล่ะสองร้อยห้าสิบซื้อมาเลยดูซิว่ามันจะมีอะไรเดี๋ยวก่อนอื่นเก็บขี้ก่อนอืมมาแล้วสองร้อยห้าสิบอ๋อนี่ครับ auto click เราเห็นไหมคุณอาจจะผมเพิ่งสังเกตว่ามันจะมีไอ้เจ้าแมวเออมันเป็น floppa หรือเปล่าวะเนี่ยมาคอยคลิกให้เรา <laughs> เออเรียกว่าดีจัดเอาล่ะเดี๋ยวเราเข้ามาชั้นสองซิอืมโอเคชั้นสองก็อะไรอ่ะเป็นเครื่องขุดบิตคอยน์เหรอดูดิดูดิมันเป็นการ์ดจอเต็มเลยไงอ่ะเราต้องต่อไฟเว้ยโอเคเราทำเราซ่อมไฟก่อนค่ะอืมโอเคเลยมีอะไรให้เราทำน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนี่พอเรากดครบเว้ยมันสายไฟมันต่อแล้วเว้ยแล้วไงครับเราจะได้ตังค์เรื่อยๆเหรอเฮ้ยเราสามารถขึ้นได้ด้วยโอ้ขึ้นมาทำอะไรกดบวกเหรอหรือว่าต้องใส่โค้ดอะไรวะไม่สามารถใส่ได้นะเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันประตูนี้มันไม่เปิดด้วยโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอดูต่อไปว่าเรามันให้เราขึ้นมาทำอะไรกันแน่เอาล่ะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าถ้าเกิดเราเก็บขี้เนี่ยเราก็ได้ตังค์ด้วยนะได้ประมาณสิบบาทอ่ะโอ้โหเรียกว่าโคตรคุ้มเก็บขี้แมวก็ได้ตังค์ด้วยต่ำจัดชิ้นต่อไปเออโอ้ยพันสองเองนะแล้วต่อไปก็สองพันสามพันสองอ๋อโอเคอืมนี่เปล่าไอ้เครื่อง machine ที่เขาบอกว่าเกิดเราใส่ตัวเลขไปเราจะได้เงินไม่จำกัดน่าจะเป็นเครื่องนี้แหละแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องซื้อนี้มาก่อนเนาะพันสอง เอาละตอนนี้เราสามารถซื้อเจ้านี่ได้แล้ว หรือว่าซื้อ machine วะ เออเราซื้ออะไรก่อนดีครับอ๋อเนี่ยก็มี สองพัน แล้วก็ซื้อเครื่อง สองพัน มันแล้วกันนะ เออโอเค ไหนมันได้เป็นเครื่องอะไรปะ หรือว่ามันอยู่ข้างนอกครับ อืม นี่เหรอ เราสามารถใส่เงินเข้าไปได้เหรอ เท่าไหร่ก็ได้เหรอ แล้วใส่แสนหนึ่งไง อะไรอ่ะ ไม่ใช่นี่ อ๋อ มันให้เราใส่ตามที่เรามีอะเหรอ ลบ อุ้ย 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 เอ้า เราใส่ไปทำไมอ่ะ มันเป็นเครื่องอะไรอ่ะ เอาเงินขึ้นมาเลย วอตเตอร์ เป็นเครื่องหาอะไรวะ ปัก <laughs> โอ้ย ผมไม่แน่ใจนะว่ามันใช้ทำอะไร เดี๋ยวรอ ต้องรอนะ หรือว่าเราต้องใส่เงินเข้าไปเรื่อยๆวะ นี่พอเรากดสองร้อยปุ๊บ ลบสองร้อย แล้วเงินมันไปอยู่ในเครื่องนี้เว้ย เฮ้ย อู้อู้อู้อะไรอะ แหลก เออ ยังไงครับเนี่ย แต่รอดูต่อไปแล้วกัน แต่ว่า ว่ามันใช้ทำอะไรนะ อันนี้ยังไม่แน่ใจจริงๆครับ ต้องขออภัยด้วย เอาละ ได้เวลาซื้อเจ้า <laughs> เจ้าเอเลี่ยนตัวนี้ขึ้นมา ผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนั้นนะ น่าจะเป็นชื่อของเขาอะครับ เมกิกามาเนี่ย เมกาไมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราลองมาซื้อกันเลยแล้วกัน เจ้าหมอนี่ เจ้าเอเลี่ยน มัน เออ เท่าที่สังเกตมาเนี่ย ผมเดินดูรอบบ้านแล้วครับทุกคน มันไม่มี save เว้ย เกมนี้ไม่มี save นะครับ ทำไมมันถึงไม่มีอ่ะ อ้าว นี่ ไอ้ มันเปิดแล้ว คืออะไรอ่ะ ลูกแหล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 ก อุ้ยอุ้ย โอ้โห อุ้ย แล้วข้างล่าง นั่นคืออะไรอ่ะ มันเป็นบิงกัสเหรอ ข้างล่างผมเพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราคุยกับเขาดิ สวัสดี ฉันชื่อเมกาไมล์ คุณมาทำอะไรที่นี่ ฉันไม่รู้ ฉันเพิ่งถูก teleport ไปบนหลังคาของคุณ โอเค โอเค แล้วคุณจะไปทำ คุณไปทำอะไรมาล่ะ ถ้าคุณต้องการฉัน ฉันสามารถให้คุณไปถึงโซนอื่นได้ โอเค ตกลง เออ เขา teleport เรามาเว้ย สู่ข้างล่างจริงด้วย เพราะว่า เออ แล้วเจอตัวเฮียนี่ <laughs> มันเป็นใครวะ คุยกับเขาสิ บิงกัสมากับ กลับมาหาฉันตอนที่คุณมีเงินหนึ่งแสน What the แล้วถ้าเกิดเรา เราไม่ ไม่คุยกับเขาอะ ถ้าเกิดเราคุยกับเขาเรื่อยๆ เพราะไม่มีตังค์อะครับ เออ มันอาจจะเป็น Bad Ending ที่ซ่อนไว้ก็ได้ เพราะเกมพวกนี้แม่งชอบซ่อน ฉากจบไว้ เพราะผมเล่นมาจนแบบรู้แล้ว หรือว่าไม่มีวะ หรือว่าต้องมีฉากจบอะไรข้างล่างวะ เออ อะไรแค่นี้เหรอ หนึ่งแสนหรอหนึ่งแสนไปหาจากไหนล่ะเพื่อน เอาโว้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 เอาแล้วมันหัวร้อน มันหัวร้อน เฮ้ยเอาแล้วไง นั่นไง จริงด้วยเว้ย แม่งหัวร้อน เฮ้ยเชี่ยเอาเอาเอาวิ่ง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 ยังอยู่มันไล่ตามกูทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยฮะ
Run.
What <laughs> มันน่าจะจบแล้วครับ มันเป็น Bad Ending นะครับ